เราก็จะใช้น้ำหมักนี่แหละค่ะรดลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณนายไอเดียนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะ เหมาะกับการใช้น้ำหมักของเราค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้น้ำหมักของเรานะคะ เพื่อที่จะรดคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ ประมาณห้าสิบลิตรนะคะ หรือว่าทุกคนจะมีถังใหญ่กว่านี้ก็ใส่ถังใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปผสมเนี่ยเราจะผสมน้ำหมักนะคะน้ำหมักเรามีเยอะนะคะ เราจะใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งลิตรเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะรดตอนเย็นนะคะ ห้ามรดตอนเช้านะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะชอบอากาศเย็น เขาจะทำงานตอนกลางคืนนะคะ เช้าขึ้นมาเนี่ยกิ่งเขาจะยาวเขาจะเด้งทันทีเลยนะคะ สังเกตน้ำนะคะ สีน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่าให้เข้มมากกว่านี้นะคะ ขนาดนี้นะคะ แต่ระดับนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าของเรามีเยอะนะคะ เราก็ใช้เยอะๆได้นะคะ การที่เราใช้เยอะๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้บัวรดน้ำของเรานี่แหละค่ะ จ้วงลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปรดนะคะ อ่า รดลงไปเลยค่ะ ต้องรดตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น ถ้าตอนเช้าเนี่ยเขาจะไม่ได้ผลนะคะ รดไปเลย เรารดน้ำเรารดน้ำนำไปก่อนนะคะ เพื่อให้ดินเขามีความชุ่มชื้นก่อนนะ อันนี้เรารดครั้งที่สองแล้วนะ กิ่งเริ่มอวบเริ่มยาวแล้วนะคะ นี่ รดน้ำหมักรกหมูของเราไปครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เราถอนหญ้าให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่จะรดน้ำหมักนะคะ ถอนหญ้าให้เรียบร้อย แล้วก็ รดน้ำ รดน้ำเปล่าไปก่อนนะ เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นก่อน แล้วเราค่อยรดน้ำหมักตามนะ นี่เลยค่ะ กิ่งเขาเริ่มที่จะยาวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้กิ่งได้หนึ่งเดือนแล้ว แต่ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ยัง ยังเก็บขายไม่ได้เนาะ ถ้าเราเก็บช่วงอ่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกแล้วติดยากนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่นะคะ ต้องเก็บให้อายุ หนึ่งเดือนครึ่งขึ้นไปนะคะ ถึงสองเดือนขึ้นไปเลย หนึ่งถึงสองเดือนขึ้นไปเลยนะคะ ถึงจะเก็บได้นะคะ สำหรับกิ่งที่จะไปทำบอนไซ ก็สองเดือนขึ้นไปถึงจะเก็บได้นะคะ เพราะว่าบอนไซถ้าเรา เอาถ้าเราเก็บอ่อนมากหรือแก่มากเขาก็จะเน่านะเขาก็จะฝ่อเน่าไปพอไปถักแล้วเขาก็จะฝ่อนะฝ่อไม่ออกไม่แตกกิ่งไม่ไม่มีดอกนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำให้ดูนะคะว่าเราใช้จริงนะคะในสวนของเรานะคะน้ำหมักรกหมูนะ กิ่งพันธุ์ถึงได้ยาวอวบใหญ่มากๆ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือหญ้าที่เราถอนเข้าไว้ มีทั้งดินทั้งหญ้าปนกันแบบนี้นะคะเราก็จะเอามา รวมกันไว้ตรงกลางตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะทำให้เขาเปื่อยแล้วก็กลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วเราก็จะมาปลูกตรงนี้อีก เราก็จะใช้น้ำหมักนี่แหละค่ะลดลงไปเลยค่ะ เขาก็จะย่อยสลายเร็วมาก นี่เลยค่ะ เดี๋ยว สิบถึงสิบห้า วันนะคะก็จะกลายเป็นดินเดี๋ยวเราก็จะเอาแพรเซี่ยงไฮ้มาปลูกตรงนี้ได้อีก โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยซื้อปุ๋ยเลยค่ะ มืดแล้วนะคะ พามาดูดอก แพรเซี่ยงไฮ้สีนี้ค่ะ ยังบานอยู่เลย มืดแล้วนะคะดูตะวันนะคะตะวันลับฟ้าไปแล้ว มาดูแพรเซี่ยงไฮ้สีนี้ค่ะสวยมากเลยเหลือสีนี้ นี่เลย ยังบานอยู่ ใครว่าแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายบานเฉพาะช่วงเช้าช่วงสาย เขาบานทั้งวันได้จริงๆนะ ไม่โม้